สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาตัดผักสลัดค่ะ ผักสลัดออสเตรเลียพี่น้อง เบิ่ง นี่ล่ะค่ะที่เหลือนะที่เหลือจากเป็ด เดี๋ยวบุ๋มจะพามาตัด ตัดไปกินค่ะ ตัดไปบ่หลายก็ปลูกไว้ให้เป็ดนำแน่นั่นล่ะค่ะ แต่ว่ายังมันยังบ่ถึงเวลากินเป็ดก็เลยเข้ามากินก่อนออกมา นั่นบุ๋มก็มาได้ปลูกซ่อมค่ะ ปลูกซ่อม เดี๋ยวบ่เป็นหยังเดี๋ยวบุ๋มจะไปซื้อเมล็ดมาใหม่ค่ะ จะไปซื้อเมล็ดมาเพาะ จะมาเพาะเมล็ดใหม่สองสามมื้อเขาก็งอกแล้ว เขาก็ใหญ่แล้ว อาทิตย์ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้แยกลงปลูกแล้วเนาะ แป๊บเดียว ปลูกได้กินแป๊บเดียวนี่ เดือนกว่าสองเดือนฟ้าวปลูกฟ้าวแล้ว กะว่าเก็บอันนี้ไปกินหมดบุ๋มก็จะอั่น บุ๋มบ่ใช้วิธีเด็ดใบล่างดอก เพราะว่าต้นของเขาออกจะยืดๆล่ะค่ะนี่ เนี่ยเห็นบ่ จะเป็นแบบนี้ ใบกรอบดีดีเด้อค่ะนี่ เห็นบ่ ผักสลัด ใบกรอบกรอบ เดี๋ยวบุ๋มจะตัด บุ๋มจะดึงออกเลยบ่ ดึงออก ปลูกที่ไปเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นหยังดอก เราปลูกกินเอง แล้วค่อยไปล้างน้ำ ล้างดินออก เอาไปห่อเมี่ยงค่ะพี่น้อง ห่อเมี่ยง กินกับยำวุ้นเส้นเบิ่งแหน่นี่ กินกับยำอัน เห็ดหูหนูทะเลอะค่ะ นี่เห็นบ่ เอามาห่อ เอาไปกินกับส้มตำ กินกับก๋วยเตี๋ยว แล้วแต่ค่ะ ผู้ใดมักกินกับหยังก็กินได้หมด ว่าจะเอาไปเฮ็ดสลัด เอาไปเฮ็ดเบอร์เกอร์ค่ะ ได้หมด มื้อนี้ก็จะมาเก็บ เก็บเอาบ่หลายเด้อ เดี๋ยวใบล่างนี่ ใบล่างเนี่ยมันก็จะได้ไปเก็บออกให้เป็ด ให้เป็ดกินนำค่ะ เป็ดกินนำ คนกินนำ อู้เห็นบ่ มันกรอบดีมากเลยเด้อค่ะ นี่เห็นบ่ โดนหน่อยๆ โดนหน่อยๆก็หักเปาะๆละ ผักบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเด้อค่ะนี่ตั้งแต่ปลูก แค่มาฉีด ฉีดฮอร์โมนให้จักเทื่อ ฉีดฮอร์โมนแค่บำรุงซื่อๆค่ะ เทื่อเดียว ฉีดพ่นทั้งใบ ทางนี้มันบ่ถูกแดด มันก็เลยเป็นสิออกยืดๆ ยืดหาแดดมัน เนี่ยค่ะ สวยๆเด้อค่ะ โอ้ อยากให้ปลูกจังเลยเนาะ ปลูกง่ายดีจัง ถ้าไปปลูกอากาศหน้าหนาว พืชผักหน้าหนาวในช่วงฤดูหนาวบ้านเฮานั่นแหม อยากให้ได้ลองกินเบิ่งเด้ผักสลัด รสชาติเขาจะออกไปทางผักสลัดอันนั้นเด้อค่ะเด้อ อ่า ไอซ์เบิร์กอะค่ะ ที่เป็นลูกกลมๆอะ ที่เป็นกลมๆอะ นี่ รสชาติจะไปทางนั้นล่ะ สิว่าคืออันกรีนโอ๊กมันก็บ่แม่น แต่กรีนโอ๊กมันบ่กรอบเนาะ อันนี้มันจะกรอบค่ะ นี่ใบ ใบเขามันจะกรอบ เก็บเอาต้นใหญ่ๆ ส่ำนี้ก็เหลือกินแล้ว เก็บสดๆไปกินเลย อืม ค่ำแล้ว เป็นครึมๆสีหนาวๆซะละมื้อนี้ เนี่ยค่ะ กรอบๆ บ่ได้เอาแนวมาใส่เลยเด็ด ย่างผ่านมาเห็นเป็นตาเก็บก็เลยจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย ถ่ายว่าจะเก็บเนี่ยค่ะ จักต้น สี่ห้าต้น ได้ส่ำนี่ งามอยู่เนาะ ปลูกผักกินเองเบิ่งใบเขาแน่นอนก็บ่มีลงเลยค่ะ บ่มีหนอนบ่มีแมลงมาลงเลยดีแล้วล่ะ <laughs> อย่ามาลงเถาะทางนี้ ไม่มีเลยพวกหนอน ส่วนมากหนอนกินใบมันบ่ค่อยมา มาลงอันนี้ มันจะมักลงพวก เอ่อ ผักคะน้าหรือว่าบรอกโคลีจั่งซี้ค่ะ มันจะมัก นี่แหละ คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะ ช่วงนี้ก็สิตอบคอมเมนต์ช้าแน่ค่ะพี่น้อง ยากหลายช่วงนี้นะ ลงคลิปแน่บ่ลงคลิปแน่บุ๋ม ช่วงนี้มันบ่ค่อยมีหยังเฮ็ดเนาะ ไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งทางนี้แน่นี่